สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยผมมาเจอกับแสงเหนือเนาะที่ท้องฟ้าจำลองครับเอกมัย
อืม แต่มันไม่ได้มีกล้องดี
นะครับโอ้โห สวยมากจริง
ถ่ายวิดีโอเปล่า
ใช่ครับ
ๆถึงจะ
นี่
ไม่ถ้าน้องเขาเก่งก็ถ่ายเป็น
สวยมากครับ
เก่งเลย เราก็ต้องถ่ายไว้ที่
นี่อื้อหือแสงด้านข้างเลยครับโอ้โห
แสงดีเลยอืม
นะครับ
โอ้ยตาย
อือหือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รอได้
นี่ครับเก็บกินสีเต็มที่เลยครับ
ถ่ายวิดีโอไว้บ้าง
โอ้โห นะแสงเหนือนะอือหืออันนี้เป็น มีแบบ ออโรราเลยนะ
เนี่ยก็ถ่ายวิดีโอ
ใช่สวยมาก
แสงเขา
สวยมากจริง
แสงมาทางนี้ อืมนี่สวยละอันนี้ไม่สวย
นี่
อันนี้มัน
โอ้โห
แต่มันไม่มันดูแบบไม่ธรรมชาติ
ได้ ถ้ายังไม่สะดวกไปนอร์เวย์ไปทางสแกนดิเนเวียหรืออะไรอย่างนี้ก็มาทางนี้ก่อนก็ได้ครับต้องมาจำลองครับ
ต้องต้องไปนอร์เวย์
ต้องมาจำลองมาจำลอง
ต้องไปสวีเดน
โอ้โหสวีเดนนอร์เวย์
นอร์เวย์ น้องน้องที่เขาไปอบรมที่สวีเดนอ่ะเขาก็เห็นแล้วไง
ไอซ์แลนด์เลย โอ้โห นี่โอ้โห
เราก็อาจจะนี่ถ้าไปกับทัวร์เป็นแสนแล้ว
สวยสวย ใช่ อือหือ ใช่
แต่ถ้าถ้าน้องทำวิดีโอเป็นนะเอาตัวเองไปใส่ก็ได้ละ
อือหือ
ถ้าคนเล่นกล้องเป็น
โอ้โหสุดยอดจริง
เอาเอาเอาตัวเองไปยืน
ได้ได้
ใส่อย่างนั้นก็ถือว่าเราได้ไปดูมาแล้วแสงเหนือ
โอเค ดูกันสนุกสนุก
เออสนุกสนุก ถ้าคนเก่งอะเนาะทำ
อื้อหือไม่เงาไหม
อันนี้ลูกไม่ได้มาไง
นี่ครับโอ้โหแสง
ถ้าลูกมาลูกก็
เราไม่มีหรอกเราไม่
อือหือ
ลูกลูกก็ถ่ายนี่ไปใช่ป่ะแล้วก็
อ่า
เทคเทคโนโลยีเรา
เอา เอาเอาแม่ไปแปะ
เรียบร้อย สวยมาก
เท่านั้นเอง
นะครับ เขียวไปเลย
เหมือน เหมือนกับที่ภูเขาอะไรก็ไม่รู้นะเราเอาลูกถ่ายแล้วแล้วลูกบอกว่าเอาแม่ไปติดอันนั้นนะเหมือนกับเราไปเหยียบตรงภูเขานั้นมา
นะโอเคนะโอ้โห เป็นไงครับ
ต้อง
นี่
อย่างน้องเขาทำอย่างนั้นไปก็ทำวิดีโอไปก็ได้
อือหือ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปตกแต่งเนาะ
ใช่ก็ก็เอาไป
สวยจริงครับสวยจริง
แชร์เฉยๆได้สีม่วงหน่อย
โอ้โหนี่
นี่ก็สวยดี
เงาวิ้งวิ้งเลยครับ โอ้โห สวยสุดยอดเลย นะครับ อือหือ ใช่สวยจริง นะ
อันนี้สิบวิ ตายไปก่อน
โอเคให้อีกหน่อยนึงแล้วกัน นะครับ
นั่นแหละตรงนั้นน่าสน
โห
น้องทำเป็นวิดีโอไป
สุดยอดโหนี่ครับมีเงา
อืม สวยมากเลย
โอเค นี่ในภูเขาเลยนะเนี่ย สวย
สวยเออแต่นี่สวยถ้าถ่ายไปนี่เลย
สวยเลยครับอันนี้
ถ้าได้นี้ไปสวย นี่ถ่ายไปวิว
แบบนี้เลย
อืมถ่ายไปวิวไป แต่โอ้แต่มันเงาตรงนั้นอะถ้าถ่าย ถ้าเรายืนถ่ายเราก็ไปตัดเอา
เงาเงาจะเข้าไป
เพราะมันเป็นเงา
อื้อหือ
ก็เลย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวรอน้องก็เสร็จ
สุดยอดเลยครับจะคิดว่าประมาณนี้แหละครับ ถ้าอยากชมแสงเหนือจริงเนี่ยต้องไปถึงยุโรปแต่ผมไม่ต้องครับผมมาเอกมัยก็พอแล้วครับโอเคครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ